ออมสุชาปีนี้อายุเท่าไหร่ ภาพล่าสุดทำหลายคนอึ้งเพราะหน้าเด็กลง เป็นอีกหนึ่งนางเอกที่หน้าเด็กตลอดกาลแม้ว่าจะอายุ สามสิบสี่ แล้วก็ตามสำหรับออมสุชามานะยิ่ง ล่าสุดออมได้โพสต์ภาพตัวเองในลุคผมยาวลงอินสตาแกรมพร้อมทางแคปชั่นระบุว่า แค่อบอุ่นด้วยไอแสงแดด จากตะวันเดียวกับเธอก็พอ หลังจากนั้นต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมมากมาย อาทิอายุเพิ่มขึ้นแต่หน้ายังเด็กอ่ะ อิจฉา บัตรประชาชนพี่ออม ใช้คำว่านางสาวหรือนางฟ้าครับ น่ารักมาก โอ้ยน่ารัก มีแต่คำว่าดีเต็มไปหมด สำหรับออมสุชาเข้าสู่วงการบันเทิง จากการถ่ายแบบแสดงมิวสิกวิดีโอ และเป็นพิธีกรรายการ Strawberry Cheesecake ก่อนที่จะเป็นที่รู้จักในวงกว้างขวาง จากภาพยนตร์เรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ